สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างเงา ในโปรแกรม Illustrator นะครับ ว่าใช้เทคนิคหรือว่าเอฟเฟกหรือว่าใช้เทคนิคยังไงบ้างในการสร้างเงา แล้วการสร้างเงาในโปรแกรม Illustrator มีกี่วิธีกี่แบบ เดี๋ยวเราจะไป ดูพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ลงมือทำพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ Channel Wizard Digital Art ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์ที่ Facebook ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามใน Inbox ใน Facebook ก็ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานกันเลยนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าเกิดใครมีหน้ากระดาษอยู่แล้วสร้างหน้ากระดาษไว้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมให้เลือกเครื่องมือแล้วกัน คุณจะใช้เครื่องมือวาดเนี่ยจะเป็นรูปดาวรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เราจะเรียนรู้วิธีในการสร้างเงาก่อนใช่ไหมครับ พอถ้าเราแต้มเป็นปุ๊บเราก็สามารถไปดัดแปลงไปใส่ในรูปต่างๆ ที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยได้ทุกประเภทเลย รวมถึงรูปถ่ายที่คุณ place เข้ามานะครับจากโปรแกรม Photoshop นะครับหรือว่าเป็นรูปที่เราถ่ายมา ก็สามารถเอามาใช้วิธีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยผมจะ ให้ดูวิธีทำแบบแรกก่อน ซึ่งใน Illustrator เนี่ยวิธีการทำเงาเนี่ยมันมีหลักๆเอาง่ายๆแล้วกันมีอยู่ 2 วิธี วิธีแรกก็คือเป็นการ Copy รูปมาวางซ้อนกันด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เอาด้านหลังเนี่ยทำเป็นเงา แล้วก็ใส่ เอฟเฟกนะครับฟิลเตอร์ เบลอลงไป ให้เงามันเบลอเป็นขอบฟุ้งๆเบลอๆแล้วก็ปรับ opacity ความเข้มความจางของเงาให้ได้ตามที่ต้องการกับอีกอันนึงคือใส่เอฟเฟก นะครับใส่เอฟเฟกลงไปเลยเลือก Drop Shadow เพื่อจะทำเป็นเงา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้ง 2 วิธีเลย แล้วก็คุณก็ดูตามคลิปนี้ไปเสร็จแล้วก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ตอนนี้ผมมีรูปอยู่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครอย่างที่ผมบอกไปใครวาดเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวเราลองทำแบบภาพง่ายๆที่เราเตรียมไว้ก็ได้ ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่ง edit copy ไว้ก่อน พอ edit copy รูปแรกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะสั่ง edit paste นะครับ in back paste in back เนี่ยคือเป็นการ paste รูปเนี่ยที่เรา copy ไว้เนี่ยมาวางซ้อนไปด้านหลัง อันนี้คือเพื่อจะทำเป็นเงานะครับ โดยที่ผมจะสร้างเป็นเงาเสร็จแล้วผมจะไปทำให้มันเบลอโดยการใส่ Effect Filter Blur Gaussian Blur เข้าไปผมก็สั่ง paste in back พอ paste in back เสร็จแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน เพราะว่ามันจะได้ดูแตกต่างใช่ไหมครับ คราวนี้เราต้องการให้เงาเป็นสีอะไรเราก็เลือกไปสมมติผมเลือกเป็นสีดำนะ คุณก็จะได้แบบมองเห็นชัดๆแล้วกัน คราวนี้ผมจะขยับให้ตัวเงากับตัวรูปที่เป็น original ข้างบนเนี่ยนะครับที่เป็นรูปดาวสีขาวเนี่ยมันเหลื่อมกันจะได้เห็นเป็นเงา ผมก็ไปที่แป้นคีย์บอร์ดเลยนะครับ คุณจะเห็นลูกศรขึ้นลูกศรลงซ้ายขวาใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะกดลูกศรขวานะขยับมาทางด้านขวา นะครับ โอเคเดี๋ยวว่าอีกทีเห็นไหมครับมันก็จะขยับมาแล้วนะครับแล้วกดลูกศรลงนะครับมันก็จะเหลื่อมลงมาด้านล่างแต่ถ้าเกิดคุณกดลูกศรขึ้นก็ขยับมาด้านบน กดลูกศรซ้ายเงาก็จะขยับมาทางด้านซ้ายกดลูกศรสีขวาเงาก็จะขยับมาทางด้านขวาคุณก็ลองขยับนะครับอย่างนี้ก็ได้เพราะว่านี้ผมไม่อยากจะให้เงา นะครับมันดูห่างจากตัวรูปภาพมากเกินไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้มันห่างก็ลองขยับซ้ายขวาบนล่างเอาตามที่ชอบแล้วกันพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมยังไม่ยกเลิกการทำงานนะครับของ รูปที่ผม Copy มาผมไปที่คำสั่งตรงนี้ก่อนเลย นะครับ Effect นะครับแล้วผมเลือกมาที่หัวข้อ Photoshop Effect นะครับจากนั้นเนี่ยผมเลือกหัวข้อ Blur แล้วผมก็เลือก Gaussian Blur นะครับอันนี้มันจะเป็นการดึงตัว plugin นะครับ Filter Blur Gaussian Blur จาก Photoshop มาใช้ผมก็เลือก Gaussian Blur เลย จากนั้นเนี่ยเรามาปรับค่าความเบลอแต่ก่อนที่จะปรับค่าความเบลอเนี่ยให้เราตั้งค่า Preview ไว้ก่อนถ้าไม่ตั้งค่า Preview มันจะมองไม่เห็นค่าเบลอที่เราใส่ลงไปในรูปผมก็ใส่ลงไปเลยปึ๊บเสร็จแล้วก็ปรับที่ Radius นะครับคุณสามารถพิมพ์ค่าลงไปก็ได้ว่าต้องการให้เบลอกี่พิกเซลยิ่งค่ามากยิ่งเบลอมากหรือว่าจะเลื่อน คลิกที่ปุ่มเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เลื่อนก็ได้นะครับสมมุติผมจะใส่สัก15แล้วกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอลบนะเอาสัก15เลยแล้วกันปึ๊บเนี่ยผมพิมพ์ให้ดูจะใช้วิธีไหนก็ได้จะเลื่อนเอาก็ได้นะครับพอเจอภาพมันเบลอที่ถูกใจแล้วเราก็หยุดถ้ายังไม่ถูกใจก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงลองปรับดูอันนี้ผมขอสัก15แล้วกันนะครับเอาเบอร์ฟุ้งๆหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยได้ค่าความเบลอที่ตามเราต้องการแล้วเนี่ย ให้คุณคลิกโอเคออกมา พอคลิกโอเคออกมาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าอยากให้ภาพเนี่ย มันสามารถแบบจางๆมองเห็น background ข้างหลังได้ชัดเจนนะเดี๋ยวผมซูมภาพให้ดูคุณก็มาที่หัวข้อข้างบนตรงนี้นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นลูกศรสีดำก่อนนะลูกศรสีดำถ้าเกิด มาตรงนี้ปุ๊บคลิกที่หัวข้อ opacity ใช่ไหมครับมันจะมีให้เราปรับความเข้มซึ่งปกติ 100% เนี่ยคือภาพแบบธรรมดาเลยให้เป็นสีแบบเต็มๆไม่ได้โปร่งใสแต่ถ้าเกิดคุณลด opacity ลงนะ อันนี้มันจะลิงก์กันนะครับคืออันนี้กับอันนี้แหละอันเดียวกันคุณก็คลิกที่ลูกศรเนี่ยแล้วลองลดค่าดู เห็นไหมครับถ้าค่า opacity มันน้อยเงาก็จะจางลงเราก็สามารถปรับเลื่อนได้ตามที่เราต้องการให้มัน นะครับเข้มหรือว่าจางแล้วก็เลือกได้นะพอเราได้จังหวะที่เราถูกใจแล้วอย่างสมมติผมต้องการให้มันมีความเข้มแค่ 60% ผมก็หยุดแล้วคราวนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็มาที่ช่องสี fill แล้วคุณก็เลือกเปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการเลยคราวนี้พอเราปรับทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวผมจะ เอาลูกศรสีดำเนี่ยไปคลิกพื้นที่ข้างๆเพื่อจะจบการทำงานหรือว่าคุณจะสั่งคำสั่งตรงนี้ก็ได้ครับ select แล้วก็ deselect ก็ได้นะครับกด Shift Control แล้วก็ตัว A มันจะเป็นการยกเลิกการทำงานจบการทำงานเนี่ย เราก็ได้เงานะครับที่ รูปดาวเราแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นวิธีแรกนะครับถ้าเกิดผมต้องการทำอีกดวงหนึ่งสมมติดวงนี้ นะครับสมมติดวงนี้นะผมก็เลือกลูกศรมาคลิกเลย นะครับลูกศรดำมาคลิกนะสั่ง edit copy เสร็จแล้วสั่ง edit paste in back ให้ตัวที่เรา copy เนี่ยมาวางซ้อนอยู่ด้านล่างจากนั้นเนี่ยผมกดลูกศร ทางขวามือนะครับลูกศรทางขวา เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเงาก่อนนะตรงนี้มันสีเดียวกัน เห็นไหมแล้วกดลูกศรลงมาครับเราอยากให้เงามันเหลือง เราต้องการให้เหลืองแบบไหนเราก็ปรับไปครับ ไม่มีกฎตายตัว พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนเดิมเลย เราก็มาที่ นะครับ คำสั่ง Effect นะครับเลือกหัวข้อ Blur แล้วก็เลือก Gaussian Blur เพื่อจะปรับค่าความเบลอของเงา สมมติอันนี้ผมเอาแค่ 10 ผมก็ลดค่าลงมา หรือจะพิมพ์ค่าก็ได้ มาไปนะครับ พิมพ์ 10 คลิกโอเค จากนั้นเนี่ยถ้าเราใส่เอฟเฟกตัวเดิมค่าเท่าเดิมนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ แต่เมื่อกี้ที่ผมไปเลือกตรงนี้เพราะว่าผมต้องการจะ เปลี่ยนค่ามันจาก 15 เหลือ 10 แต่ถ้าเกิดคุณต้องการใส่ 15 เท่ากันทุกรูป คุณมาที่หัวข้อ Effect ตรงนี้ แล้วคุณก็เลือก Apply Gaussian Blur มันก็ใส่ค่าเดิมลงไปนะครับ คราวนี้ส่วน Opacity ปรับความโปร่งใส เราก็มาคลิกที่ช่องนี้ก่อนก็ได้ หรือจะมาคลิกที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ลดลง สมมติอันนี้ผมเอาเท่ากันนะ 50 60 นะครับ ผมก็ลดมาที่ 60 พอเราได้อย่างที่เราต้องการแล้วหยุดนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร แล้วก็มาคลิกที่ช่องสี fill เลือกสีที่เราต้องการเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ เงามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีสันตามที่เราเลือก อันนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่งนะในการทำเงา แล้วคราวนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือเป็นการใช้คำสั่ง Effect เลยนะครับ Drop Shadow Stylize Drop Shadow ผมก็มาคลิกที่รูปดาวที่ต้องการจะใส่ Effect ก่อน จากนั้นเนี่ยไปที่เมนูบาร์ Effect นะครับ คลิกแล้วเลื่อนลงมาที่หัวข้อ Stylize ครับ เลือกหัวข้อ Drop Shadow Stylize Drop Shadow Stylize มันมี 2 หัวข้อนะ ในส่วนที่เป็น Illustrator Effect กับ Photoshop Effect ให้คุณเลือกในส่วนที่เป็น Illustrator Effect นะครับ แล้วก็เลือก Stylize Drop Shadow เห็นไหมมันก็จะใส่เงาลงไปให้เราเลย ตรงนี้ต้องที่ถูก Preview ด้วยนะ ถ้าไม่ Preview มันจะไม่ใส่ แล้วคราวนี้เราก็มาปรับ ซึ่งมันจะตั้งเป็นโหมด Multiply ไว้ให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ โหมด Multiply คือทำให้เงามันโปร่งใสสามารถเห็นภาพ background ที่อยู่ด้านหลังของเงาได้นะครับ ส่วน Opacity เป็นค่าความเข้ม ถ้าต้องการจะลดความเข้มก็คลิกที่ลูกศรลงนี้ก็ได้ครับ มันจะลดค่าความเข้มของเงา ต้องการลดที่เท่าไหร่เราก็คลิกไป ส่วนลูกศรขึ้นนะครับ เป็นการเพิ่มความเข้มของเงานั่นเอง โอเค พอเราเลือกได้จังหวะที่เราถูกใจแล้วก็หยุด คราวนี้เราก็ดู x offset y offset ซึ่งเป็นการปรับทิศทางของเงา นะครับถ้าเกิดมาที่หัวข้อ x offset ถ้าเราคลิกลูกศรขึ้นนะครับ เงาจะขยับมาทางด้านขวามือครับ แต่ถ้าเกิดเราคลิกลูกศรลง เงาจะขยับมาทางด้านซ้ายมือ ซึ่งเราต้องการให้เงาอยู่ทางด้านไหนเนี่ย คุณก็ลองคลิกลูกศรขึ้นลง ปรับทิศทางของเงาตามที่เราชอบแล้วกัน นะครับ ส่วนแกน y offset นะครับ y offset กดลูกศรขึ้น เงาจะตกลงมาด้านล่างครับ กดลูกศรลง เงาจะขยับขึ้นไปด้านบน คราวนี้คุณก็ลองปรับดู ส่วนเบลอคือค่าความเบลอของเงานั่นเอง อยากให้เงาเนี่ยเบลอมากหรือน้อย คลิกที่หัวข้อตรงนี้ กดลูกศรขึ้น เงาจะเบลอมากขึ้นครับ แต่ถ้ามันเบลอมากไปมันจะฟุ้งจนมองไม่เห็นแบบตัวเงาเลยนะ เป็นรูปทรงของเงาอะถ้าเบลอน้อยก็กดลูกศรลง เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ข้ามไปหัวข้อต่อไป มาที่หัวข้อ Color ครับ หัวข้อ Color ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนสีเงา คลิกช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ปึ๊บ มันจะเปิดเป็น Color Picker ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการจะเงาสีอะไรเราก็สามารถเลือกสีเงาได้ สมมติผมเอาไปเชดสีม่วงผมก็เลือก นะครับเป็นสีม่วงเข้มจากนั้นคลิกโอเคเงาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงตามที่ผมเลือกครับพอได้งี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราคลิกโอเคเราก็จะได้ เงานะครับจากการใส่เอฟเฟกต์ Stylize Drop Shadow เข้าไปเดี๋ยวผมใส่ดวงสีฟ้านี้ด้วย อันนี้ก็คือเราใส่แบบเดิมนะค่าเท่าเดิมเลยเราไม่ต้องไปเลือกเป็นหัวข้อ F เราไม่ต้องไปเลือกที่หัวข้อ Effect Stylize แล้ว Drop Shadow อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดเราใส่ Effect อันเดิมนะแล้วค่าเท่าเดิมเราก็มาที่หัวข้อ Effect Menu Bar Effect อันนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเลือก Apply Drop Shadow พอเราเลือก Apply Drop Shadow เสร็จมันก็จะใส่ค่าเดียวกับที่ผมใส่ในดาวสีเหลืองนี้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการวิธีที่เราใส่เงาส่วนถ้าเกิดใครใส่เงาไปแล้วอยากจะแก้ไขอะไรนะครับห้ามมาเลือกเอฟเฟกตัวนี้ซ้ำนะครับห้ามมาเลือก Effect Stylize Drop Shadow ซ้ำนะเพราะมันจะเป็นการใส่เพิ่มค่าเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการจะแก้ไขอะไรเนี่ยให้เปิดที่ Windows ครับแล้วเลือกหัวข้อ Appearance Windows Appearance นะครับเปิด Windows Appearance ขึ้นมา แล้วคราวนี้เราต้องการจะแก้ไขดาวดวงไหนไปคลิกที่ดาวดวงนั้นครับเราคลิกที่หัวข้ออันนี้คือ Drop Shadow นะเพราะเราใส่ Effect Drop Shadow ไปคุณก็คลิกข้อ Drop Shadow พอคลิกเสร็จแล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้เราปรับใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเกิดผมต้องการที่ เงาเข้มขึ้นผมก็พิมพ์เลขลงไปสมมติต้องการเป็น 70% ก็พิมพ์ลงไปส่วนสีของเงาอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็คลิกครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ คุณก็ลองทำดูนะพอเสร็จแล้วคลิกโอเคอันนี้ก็คือเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับเวลาจะแก้ไขอะไรต้องมาที่ตรงนี้นะครับเพราะไม่งั้นมันจะไปใส่ซ้ำนะถ้าเกิดเราไปเลือกซ้ำลงไปในเนี้ย apply drop shadow หรือว่าจะไป stylize drop shadow เนี่ยก็คือเป็นการใส่ซ้ำไม่ได้แก้ไขนะถ้าแก้ไขต้องมาที่หน้าต่าง appearance นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งหมดในนี้ ก็เวลาต้องการแก้ไขอะไรเราสามารถเปิดหน้าต่าง Windows นะครับแล้วก็เลือกหัวข้อ Appearance ขึ้นมานะครับก็จะได้ตัวนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะแก้ไขเอฟเฟกต์ต่างๆได้ที่ตรงนี้นะครับถ้าอยากจะลบออกหรือปิดชั่วคราวสามารถทำได้ไหมทำได้ถ้าต้องการปิดเอฟเฟกต์ชั่วคราวคลิกที่ดวงตาครับหน้าหัวข้อเอฟเฟกต์ที่เราใส่ลงไป แบบนี้ก็คือจะเป็นการซ่อนเงาชั่วคราว คลิกครั้งหนึ่งเปิดตาก็จะโชว์ขึ้นมาส่วนถ้าเกิดต้องการจะลบคลิกถังขยะจะเป็นการลบเอฟเฟกต์ออกไปอย่างถาวรนะครับอย่างเงี้ยผมก็คลิกที่ชื่อเอฟเฟกต์นะครับที่เราใส่ลงไปก่อนกดถังขยะปุ๊บก็จะลบไปเลย นะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็ edit undo กลับมายังทันแต่ถ้าเกิดเราปิดงานไปแล้วไม่ได้แล้วต้องมาทำใส่ใหม่เป็นไงครับเนี่ยก็คือเป็นการใส่ นะครับการสร้างเงาสำหรับโปรแกรม Illustrator นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปหน้าผมจะมาสอนเทคนิคหรือว่าทริคนะครับอะไรดีๆเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Illust ก็ให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ